สิ่งที่กลัวสิ่งที่ไม่ชอบก็น่าจะเป็นความสูงแล้วก็มด <laughs> ผมมีเหตุการณ์ตั้งแต่ตอนเด็กคือคือผมอะเล่นซ่อนแอบหรือเล่นวิ่งไล่จับหรืออะไรไม่รู้อยู่แถวบ้านแต่ทีนี้เนี่ยส่วนหน้าบ้านเนี่ยมันก็ยังมีเหมือนเป็นแบบพุ่มไม้ใช่ไหมเราก็ไปแอบซ่อนในพุ่มไม้นั้นสักพักเนี่ย เราก็เอ้ยเหมือนคันคันหลังเหมือนมีอะไรกัดไม่รู้อ่ะเราก็เกาๆมันคันมากเลยว่ะก็เลยถอดเสื้อออกมาพอถอดเสื้อออกมาปุ๊บทั้งตัวทั้งหลังเต็มไปด้วยมดประมาณแบบร้อยกว่าตัว เราก็ตกใจแล้วเราก็วิ่งหนีรอบบ้านอืมก็เป็นเหตุการณ์ฝังใจ ผมชอบสัตว์เกือบหมดเลยครับแต่ที่อยากเลี้ยงเนี่ยคือสัตว์ สัตยา
<laughs> ชื่นใจสัตยา
โอ้พี่ๆแฟนคลับน่ารักมากๆเลยคอย support เราตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเวลามีงานอะไรก็จะคอยไป support เราก็ก็ซึ้งใจมากๆเลยครับแต่ว่าช่วงนี้โควิดก็ไม่ได้เจอใครเนาะก็คิดถึงทุกคนมากๆแล้วอยากเจอครับตอนนั้นก็แบบเหมือนแบบหาชื่อด้อมอยู่วินนี่ของภูก็มาจากที่ว่าแม่ตั้งชื่อเราวินนี่เดอะพูแต่เปลี่ยนภูที่เป็น พี โอ เอช เป็น พี เอช ยู ก็คือตามชื่อเราดีกว่าก็ถ้าใครอยากติดตามแฟนคลับก็จะเป็นบ้านภูวิน Official หรือ แฮชแท็ก